โอเคสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการอะไรนะ โอเคครับเราก็อยู่กับเซิร์ฟที่มีชื่อว่าเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เอา เซิร์ฟ global นะครับผมน่ามีเกียนนะครับมาทำลายบ้านผมที่มีสองคนที่ชื่อว่าข้างบนนะครับ PUN โอเคครับตากล้องขึ้นไปสิครับ เนี่ยครับสองคนนี้ครับเนี่ยไอสองตัวเนี่ยครับ นั่นแหละ นั่นแหละครับเนี่ยเกียนครับมันเกียน จัดประหยัดจริงครับ พังบ้านคนอื่น ตากล้องขึ้นไปดูตากล้อง โอเคฮะแม่งพังบ้านผู้เล่น จะพังได้สักแค่ไหนชิง มันพิมพ์บอกว่าอะไรอ่ะกูจะปล้นมึงได้จะมาหนักแล้วหนักหัวพ่อมึงเหรอมาหาพ่อมึงไง นะครับ โอ๊ยกูโดนตีแล้วครับ มันเกรียนนะมันเกรียนมันเกรียน ครับก็ยังไงก็ขอให้ ใช่ แอดมินก็ไม่ค่อยตามเรื่องสักเท่าไหร่หรอก มันมาหลายครั้งแล้วเนี่ย อันนี้นี่หว่า ผมมาตลอด24 ชั่วโมง นะครับผม มันมี OP เป็นพวกครับ ใช่เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ก็ดูแลหน่อยนะครับช่วงนี้เกียร์แม่งเยอะจริง พังบ้านคนอื่นไปทั่ว ใช่ มันบินได้ด้วยนะเรื่อง รู้ คนแถวนี้ก็โดนเกรียนกันเยอะละแวกบ้านแถวแถวบ้านผมเนี่ย ใช่ เขาบอกเอ้ยไม่ใช่เขาออกเซิร์ฟกันหมดแล้วเนี่ยเพราะไอ้พวกเกรียนเนี่ยฮะ ไอ้พวกเกรียนสองตัวนั้นอะ ตากล้องไม่ถ่ายบ้านที่ร้างๆมาสิครับ ไหนมึงอยู่ไหนอะแล้วมึงอยู่ไหนล่ะตากล้อง <laughs> มึงอยู่ไหนครับมึงอยู่ไหนครับ ไหนวะ อ๋อโอเคไหนแล้วมึงอยู่ไหนล่ะ เนี่ยบ้านหลังเนี้ยครับนั่นแหละ มันเคยมีคนอยู่นะฮะแล้วก็โดนไอ้พวกเกียร์เนี่ย เกียร์เหรอเกียร์เหรอ ข้างหลังข้างหลังแม่งเป็น OP เนี่ยไอ้แว่นเนี่ยไอ้แว่นดำเนี่ย <laughs> อะไรครับไอคนนั้นแหละครับใช่ไอแว่นดำครับ ที่กำลังตีตากล้องเราอยู่ นะครับOP มันทำแบบนี้ได้เรื่องเหรอฮะเดี๋ยวแฉให้หมดเลยไม่รู้ว่า OP หรือว่า Super VIP หรือไม่ก็แอดมินเนี่ยแหละ ที่มันสามารถบินได้ อ่ะตากล้องขึ้นมาชั้นสอง นั่นเอ้ยมันยิงปืนมันยิงปืนมันก็ทำเราไม่ได้หรอกเราใส่ PVP ไว้ นะครับ อ่านชื่อนะชื่อ ใช่ บอกว่า ทุกคนลองมองไป ละแวกบ้านนะครับ ล้างหมดแล้วมีพวกผมเนี่ยเซิร์ฟ global เนี่ย global เนี่ย ปกติมันจะมีคนเยอะกว่านี้ นะครับ เขาออกกันหมดเพราะไอ้สองตัวเนี่ย ตะกองฉายชื่อมันจับชื่อมันไว้จับชื่อมันไว้ ครับมันชื่อพังครับอีกคนนึงชื่อพังอีกคนนึงชื่อ อะไรก็ไม่รู้ใส่หมวกเดดพูล นะครับ ตะกล้องไปชั้นสามเอ้ยไปชั้นสองเลย มาอ่านมาอ่านป้าย อ่าฮะ อ่าฮะ เนี่ยบ้านของพวกเราเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเพราะมันมี protect แล้วเราสามารถกัน protect เด้งให้มันเด้งไว้ ได้นะครับ ดูสิครับ ใช่บ้านมันแหว่งแหว่งโอ้โหเพราะไอ้พวกนี้พวกเดียวเลย เอ้ยหมากู หมาตาย แม่งตบหมา เลยไอ้ ครับของั้นก็ฝากให้คลิปนี้ถึงหูแอดมินด้วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วยช่วยกันชงช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ แชร์ให้แอดมินรับทราบ นะครับ ใช่ ที่ผมทนอยู่นี่ก็เพราะว่า ชอบนะในส่วนตัว จะมาช่วยเนี่ยจะมาช่วยเล่นช่วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยเติมแต่คิดไปคิดมาก็เจอเกมอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ ตากล้องมาชั้นสองสิครับมาอ่านให้มาอ่านป้ายมาถ่ายป้ายที่มันเขียนไว้ นี่ชั้นบนบ้านมึงอะบ้านเก่ามา ตากล้องมาเร็วสิเฮ้ยเดินไวบึดจำบึดจำบึดสิ มันปีนมาอะไรขึ้นมาปีนขึ้นมาขึ้นมา ถ่ายกล้อง นะครับถ่ายป้าย ตากล้องดนตรีตากล้อง แอดมินก็ฝากถึงแอดมินด้วยนะฮะ อ่านป้ายอ่านป้ายโอเค ไม่เกรียนอย่างเงี้ยครับนิสัยเกรียนมัน สังคมอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีพี่วินมาช่วย <laughs> เหรอไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ฮะ มันปีนครับดูครับดูความพยายามของมันนี่มันปีนบล็อกขึ้นมาอะไร ว่า โอเคครับ โอเคครับ แอดมินมาช่วย หน่อยแบนได้แบนเลย แต่มีคนบอกไม่ครับไม่ เนี่ยเห็นไหมผมพิมพ์ไปไม่เห็นมีใครเลยเจอเกียนบอกให้แอดมินมาช่วยก็ไม่ออก นะครับ ไหนไมค์มึงดังมาก โอเคหายแล้วครับ ไมค์ตะกล้องเขา รู้สึกว่าเราจะต้องย้ายบ้านแล้วล่ะเฮ้ยใคร TP มาเฮ้ยมีคน TP มาช่วยเว้ย TPACCEPT ปึ๊บโอเคครับคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อน แป๊บนึง กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ น่ามีคนเรียกผมนะฮะ ว่า มาช่วยหน่อยครับ รับ TPA ไม่ได้ครับ แป๊บนึงนะ TP มาใหม่ อ๋อมันติดโปรเทค TP มาไม่ได้ แป๊บนึงเอ้ากูตาย ครับ S O M E S O M E แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมจะรับ TP เฮ้ยมันให้ไดมอนด์กูอะไหน ไม่รู้ เออมันให้ไดมอนด์กูมันไม่ตีกู ไอตัวหัวเดดพูลอะ เดี๋ยวบอกไปแล้วบอกไปแล้ว มันพังบ้านผมอ่ะมันพังบ้านผมแอดมินช่วยจัดการหน่อยนะครับ เฮ้ยแอดมินมาเว้ยแอดมินมาบินมาแล้วบินมาแล้วนี่ตีใหญ่เลยแอดมินตีตีมแบนมันเลย เฮ้ยมันมาขอโทษว่ะโทษที น่ะมีคนมาขอโทษ แอดมินแอดมิน เอา เอา ตีอย่าตี